สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมา กินแตงโมกันนะครับเมื่อกี้นี้นั่งอยู่กับบ้านของเรานะครับกำลังนั่งอยู่กับบ้านมีเสียงดนตรีเข้ามา เอ๊ะมันเป็นรถอะไร พอเดินเข้าไปดูนะครับเป็นรถขายแตงโมนะครับขายแตงโมก็เลยซื้อมา2ลูกนะครับ ลูกละ25 บาทนะครับมันใหญ่หรือมันเล็กหรือมันแพงหรือมันถูกก็ไม่เข้าใจนะครับซื้อมา2ลูกนะครับ2ลูก50 บาทก็เขาบอกว่าแดงนะครับ แม่ค้าบอกว่าแดงดีนะครับมี3ลูก50กับ2ลูก50เลยเอาเลือก2ลูก50มาอยากจะรู้ว่าแดงหรือไม่แดงหวานหรือไม่หวานฉ่ำหรือไม่ฉ่ำนะครับ เราจะทดลองดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะว่าอากาศก็ร้อนเหมือนกันนะครับก็อยากจะกินของที่มันชื่นใจนะครับชื่นใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ โบ๊ะเขาให้ นั่น แดงไหมครับ พอได้พอได้ พอได้นะพอได้พอได้พอได้ แดงพอได้แดงพอได้ดูเลย เนื้อแดงหวานฉ่ำเดี๋ยวลองเอาช้อนมาลองดู <laughs> เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันจะชื่นใจไหมนะครับเนี่ยมันโอ้โหเนื้อเป็นทรายดีจังเลยนะครับ เนี่ยลองดูเอ๊ะคล้ายๆเหมือนทางนี้เม็ดไม่ค่อยมีเลยนะครับ เดี๋ยวลองก่อนเลยวับเขาให้ นี่ <laughs> นี่ นั่น เห็นไหมนี่2แล้ว3นี่ ดูเลยครับ หวานเย็น ชื่นใจอากาศร้อนๆอย่างนี้ชื่นใจ อีกสักคำเนาะ หวาน ชื่นใจ ชื่นใจแหมจะสำลักน้ำได้แล้วชื่นใจน้ำเยอะมากๆเดี๋ยว ก็จะขอปิดแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะทานให้หมดลูก <laughs> จะทานให้หมดลูก